ฮัลโหลไฮสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับในรายการเดินเติมความติความกวนตีนนะครับต้องอยู่กับผมผู้ดำเนินรายการนะผม
ไอ้
<laughs> เวิร์กวัสคุงทีวีนะครับ อยู่กับแก๊งอะไรเอ่ย
แก๊งอะไรก็ได้ครับ
อ่ะ
แก๊งแก๊งมาสเตอร์คุงครับผมก็
แกงออกคือ
กับมาสเตอร์ที่
มาสเตอร์จังครับผม
<laughs> แต่มันแต่มันยาวเกิน
แต่มันยาวเกินมันใส่ไม่ได้ครับผม
โอเค ให้อาจารย์คุณออกเปิดคลิปครับผม
คุณฟูครับ ไปตักไม้ก่อนนะครับ
รอรอรอ
อะไรบ้างของเขานี่ให้กะโอเค
กุ๊ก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 
จำได้
เบาๆก่อน
ไก่
คุณคุณอ่องจะเปิดคลิป ไอ้ยคุณเวฟจะเปิดคลิป
ให้กายสวัสดีครับพบกับไมค์ครับ กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในโปรเจกต์ โปรเจกต์หาอะไรหาหิวอะไรไม่รู้
มาสเตอร์ทีวีครับผม
MasterTV ครับผมก็เซิร์ฟคุณโฟกเหมือนเดิม
เฮ้ยจะมืดแล้วครับผม
โอเค
ไปกันตัดไม้กันก่อน
ไป ตัดไม้ครับผม
ค่ะ
แม่งแค่ทำสถานที่แม่งก็นานละ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไอไก่เล็กๆไม่มีแม่เลยนะคะ
แก้มยาพึ่งน้ำบอกกำลังจะมาอย่างนี้
อ่า
เออได้ไก่แล้วไอ้หอง ลงมาจะ
เอาไก่มาทำเลยเหรอครับ
เออลืมไป
จำมาจากใครครับเนี่ย
จำมาจากคุณแก้มครับ
ตัดไม้ไปก่อนครับผม
ตักไม้ดีเหรอครับ
ตัดไม้อย่าอย่าห่างกันนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม
ครับผม
รีบทำเลยครับผม เดี๋ยวทำ pickaxe
โอเคครับ โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เปิดคลิปเหรอ
โอเค อะไร ไม่ได้เปิด
อ๋อ โอเค มืดแล้วนะเนี่ย ขุดหลุมเลยใครขุดหลุม
อุ้ยกลัวซอมบี้ creeper
ใครคุณหลุมผมไม่ได้คุณนะ
วันนี้มีใครบ้างครับผม มีคุณฟอร์ด MasterKung TV แล้วก็
แล้วก็คุณเวฟมาสเตอร์คุงทีวีแล้ว
คุณเวฟมาสเตอร์คุงทีวีแล้วก็
ทีวี
ก็คุณโฟกมาสเตอร์คุงทีวี
คุณโฟกมาสเตอร์คุงทีวีแล้วก็คุณแก
แล้วก็คุณแก้มมาสเตอร์คุง
้มมาสเตอร์คุงทีวี
มามาสเตอร์จังทีวี
<laughs>
มาโคตรจังทีวีฮ่า
มาเดี๋ยวเรามาหาหลุมกันเถอะ ตรงนี้ครับผมตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราลงหลุมกันก่อน
เออเออเอออะไรตีวะ
เว้ยเสียวจังเลย
เห็นเห็นนี่ใบใหญ่ๆนี่ใช่ไหมครับมันคือไก่นะครับ
คุณฟูครับ เออเออคุณอ๋องกับ
มืดแล้วครับผม เข้าบ้านเลยครับผม
คุณเวฟกับคุณฟอร์ดอยู่ไหนครับ
ครับผม
คิปเปอร์
อุ้ย creeper creeper มีสองตัว
โอ้พูด
บอกแล้วนะครับผมว่าให้เข้าบ้าน
creeper มีสองตัว creeper มีสองตัว creeper
อย่ามาตามค่ะข้าขอร้องข้าขอร้องจ้ะ
ค่ะก็หรอก
เอาล่อมันมาอะไรในนี้เนี่ย
แก้ม creeper คุณแก้ม creeper อยู่ไหนครับ
Skeleton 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 skeleton
บอกแล้วให้รีบเข้ามา
skeleton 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 skeleton
โอ้ยเอ้ยทำไมกูไม่
เอา
เรียบร้อย
จ่ายวะ
จ้ะ
ไอ้
ใครตาย
คุณแก้มเอ้ย นั่งตูดโดง
เออใช่แม่งทำไมมันออกไปไกลกันจังวะ
บอกแล้วให้อยู่กันข้างใน
โอ
ตัวใครตัว้มันเลย
ได้มาเยอะจังเลย
แก้มอยู่กับพี่ก็ได้ ฟอร์ดอยู่กับพี่ก็ได้ อองอยู่กับเขาก็ได้ เอ้ย เวฟอยู่กับเขาดิ น่ะ ติด ติดตักแก้มอีกแล้ว
โอ้ยใครตีวะ
หนีหน่อย จะขูด
มาแล้วเข้ามาแล้วคุณโฟก
คงฟอกอยู่ไหนครับ
น่ะ บังอีกแล้วอ่ะ แก้ม เนี่ย เอา อืม ไอเวฟเอ้ย
เฮ้ยขุด แล้วคุณฝนไม่ไม่เข้าบ้านวะ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่นี่เห็นชื่อไหมเนี่ย
อ่าโอเค
ชื่อนั้น
เดี๋ยวทำเตาครับ ใครมีเนื้อบ้างครับผม
อ่าไม่มีครับผม
อุ้ยชื่อไอ้โฟกูดู
โอ๊ยขอโทษครับ
เออ
ขอโทษ เดี๋ยวผมจะ
เออเดชัด
กดตกครับ
ไอ้โฟก
อ่า ใครอยาก
ครับผมพูด
เป็นมือดาบบ้างครับผม
ผมครับผม
ผมครับ
อ่า ผมมีดาบอยู่อันนึงครับผม เอาไปครับผม
ผมเปิดแสงแป๊บครับผม
ครูขอดับด้วยค่ะคุณฟุก
ผมมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมคราฟครับผม เดี๋ยวผมคราฟให้
แล้วเตาอยู่ไหนครับผม
เตา อ่า ผมยังไม่ได้วางครับผม
ใครจะเอาไหมครับเอาไม้ของใครก็ไม่รู้กันดิ
ผมไปติเออเออเออไอ้เชี่ย
แต่
ไอ้เชี่ยไคโลมันซอมบี้มันเข้ามาวะ
จะไม่ได้หรอก
มองส่อง ฉันคอยมองส่อง
ดวงตายนะครับผม
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายไปแล้วครับผม นั่นตายไปแล้วครับผม ผมปรับแสงเกินไปเปล่าวะ
สู้ผมไม่ได้
โอ้ นิดเดียวเองนะเนี่ย
ไหน
รู้สึกว่ามันไม่มืดนะเนี่ย เนี่ย แค่นั้นเองอะ
เออใช่ทำไมของคุณฟุกไม่อันนั้นจัง
กูมัง
อือฮึ
อืมแรง
ผมจะอุดไว้ก่อน
โอ
ผมเปิด้สว่างเลยนะครับผม
ย creeper อยู่ในนั้น
ไม่ใช่ creeper นั่นพี่เวฟ
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คุณเวฟครับผม คุณเวฟ
เวกเวกอุ้ยจะไม่ไอ้ฟอก
ช่วยด้วย
ตรงไหนกันเนี่ย อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ซอมบี้อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงตัวผมค้างครับผม
เอา
รถไฟแดง อุ้ย creeper
โอเคมา
creeper ไอ้ เข้าไปละ creeper
อย่าพูดคำหยาบครับ
เออเร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
คุณฟุกก็มายัง
ผมอุดแล้วนะ
เข้ามาตั้งนานแล้วครับผม อุดเลยครับ อุดเลยครับ
เฮ้ยอุดไม่ได้อะไม่มีไม่มีอะไรอะ
อันนี้ขุดดินอุดก็ได้มั้งครับผม
เอาเอาดินมาครับผม
อ่า อันนี้
ผมมีดินสีขาวครับ
คุณ คุณแก้มเข้ามา
ผมมีดินสี
คุณแก้มอย่าบัง
เดี๋ยวผม ผมอุดเองครับผม
เออเอาเลยครับ
ใครมีไฟบ้างเนี่ยเข้ามาเลย
เว้นรูไว้หนึ่งรูครับผมมันจะได้
เจ๊
สว่างสว่างนิดนึง
อุ้ยหิวข้าวแล้ว
รอแป๊บนึงครับ คุณ
เอาแย่
อย่าวิ่งสิครับอย่าวิ่ง
แก้ม
ว้ายหิวข้าวแล้ว
อ้าวผมมีแครอท drop จากซอมบี้
เฮ้ยอย่าอย่ากิน
อ่า อ่า
กว่าจะได้มันนานนะผม
อุ้ยหิวข้าวแล้ว
โอ้โห หิวแค่นิดเดียวเอง
อุ้ยทำไมมืดจัง
วางเตานะครับผม
อุ้ย ทำไมไม่เจอถ่านเลยอ่ะ ไม้ก็ไม่ได้ตัดมา ใครสามารถไปตัดไม้ได้บ้างครับ
เฮ้ยโฟ ร์ด
โอ้ ของผมมีไหมครับ ไปเอาเลยครับคุณฟุก จะใครให้คุณ
แป๊บนึงนะครับผม
ได้ครับคุณฟุก ได้ยังครับ
ไม่เห็นได้เลย อ้าว คุณฟอร์ดแย่งไป เอาคืนมา ไอ้ผมได้ไม้แล้วครับผม ผมมาได้ครับผม
ขอมา เฮ้ย
อย่าห้ามคราฟหมดนะครับผมเราจะทำเป็นท็อตครับผม
ได้คาช ผมจะคราฟเป็นชาโค
โอ้มีช่างไม่มีเลยเหรอโฟฟูครับแต่ว่าจะครับ
เราจะทำเป็นโคครับผม
ดาบให้นะครับ
โคเป็น
ครับ ดาบให้แล้วยัง
รอแป๊บหนึ่งครับ อย่าใจร้อนสิครับ โปรเจกต์นี้เขาต้องอย่าทะเลาะกัน
โอ้ ไม่มีไฟเลยเนาะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคงคงเว็บ
ข้างล่างสว่างลงมาได้นะครับผม
สว่างสว่าง สว่าง สว่างใครเอาโอ้เตาเหรอ
ผมไม่นี่
น่าเจอถ่านแล้ว
มาแล้วผม
นี่ คุณ
โอ้โคตรแสง
จะตีกันสิครับ
ดูห้าสิบห้าเช้าแล้วไปสร้างบ้านนะครับ
คัช ก็ผมก็ขอสวัสดีด้วยนะคัช
ขยับไปไหนได้คุกเว็บเยอะแล้วคุกเว็บ
ทานแล้ว
อู้ครับไม้เหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ถ่านเจอถ่านแล้วอะแต่อย่าเพิ่งขุดนะ เดี๋ยวผมขุดเอง
คัช
อ่าเอาไม้ออกเลยครับผม ผมมี เอาไม้ออกมาก่อนเลย
อันนี้เจ๊จังเลย
เพราะว่าจะใช้สติ๊กค้าเป็นท็อตครับ
เอ้ย
เฮ้ยใครให้ออกไปวะ
เดี๋ยวผมเอาไม้ออกแล้วครับผม
โอ้คุณเก็บนี่ไม่รู้แรงไม่รู้ราวเลยเนาะ
อ่า โอ้ยมืดทันทีทันใด ขอขอหนะครับผม ขอขอไม้ครับผมคุณเวฟครับ
เอาเอาไปในเตาเผาครับผม
ได้ครับผม คุณอย่า
เอ๊ะ
อย่าแย่งฉันนะ
โอ้โห
ปึ๊บ โอเค
ข้างโน้อุ้ยอยู่เขา
เอาถ่านไว้ด้านในนั้นด้วยนะครับผม
อยากกินไก่วะเฮ้ย
เจอได้อีกแล้วครับ
อุ้ยหัวใจจะไปนิดเดียว
เอา กำพี่ไดมอนด์
อุ้ยทำไมมืดจังอะ
รอแป๊บหนึ่งครับ คุณแก้มนี่ชอบใจเย็นๆได้ไหม
เจอถ่าน
โอ
ครับผม
อีกแล้วครับ
้มีไฟด้วยเหรอ
รู้แล้วครับคุณฟาส
กระจก
ใครมีหินบ้างเนี่ย
ปักปาบเรียบร้อย ปักอีกปาบนึงปาบเรียบร้อยมาแล้วผ้ม
โอ้ย โอ คุณเวฟเอาไฟมาจากไหนเหรอครับ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ผมก็มีไฟอยู่ที่ผม ว้าย
ปาบมาเลยนะ
เอาไฟมาจากไหนวะ
ปาบเอ้า <laughs> บางบาง นี่
อันนี้คือห้ามของเราใช่ไหมครับคุณฟุก
นี่ครับผม
ใช่ครับผม
ชั่วคราวครับผม
แล้วเราจะไปสร้างบ้านอีก
เยอะเลยแหละครับผมที่เราต้องมาทำ
เอ่อแปดนาทีแล้วนะครับผม
อู้ลงไปดีกว่าอู้ข้างล่างมีแรงด้วย
อ่า โอเค
โอ้ไปนาทีเดียวใช่แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อ่า ใครต้องการแบบ pickaxe อะไรอย่างงี้มาช่วย
เออ
เออผมครับผม
ขุดไหมครับ
ผมผมครับ
อ่าตอนนี้มีสามอันละ
ขอขอครับ
อย่าตีกันสิ
อย่าตีกันสิครับ
คุณออกสิ ขอหน่อยครับ
น่ะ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 
อุ้ย ก็ไม่ได้ตีด้วยก็พูดจริง
เขาอยู่ด้านล่างเลย
ต
ก็อยู่ล่างๆนี้
ี ตี อย่าให้อารมณ์เสียขึ้นมานะครับผม อ่า ใครอยากได้ pickaxe
ผมครับ
อ๋อผมผมผมครับ
คุณฟอร์ดเอาไปคุณฟอร์ด น่ะน่ะน่ะ แย่งกันอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นหมูเป็นหมา อ่าไม่รู้อยู่ที่ใครก็แบ่งแบ่งเอากันไปนะ
เอามา เอามาให้ผม
หมดแล้วอยู่ที่ใครไม่รู้แล้ว ที่คุณอ๋อง
ที่ผมสองอันนะผม
ให้ให้คุณฟอร์ดคุณฟอร์ดมียังครับผม
มีแล้วครับโอ้ของ
ให้คุณแก้มให้คุณแก้มครับ
โอ้ของเก็บได้ละเก็บได้ละ
ขุดถ่านเลยครับผมน้องเอ้ยคุณเวฟ
ครับผม
ติดปากจาก
เฮ้ยคุณแก้ม
คุณแก้มไหม
เอ้ยอย่าบังสิวะ
จะตายแล้วคุณแก้มอ่ะ เอ้ยเจอเหล็ก
อุ้ยครูก็ฮิกดีกว่า
ไปแล้วผมไปหาทางโปรดไปหาทางเอออ่ะ
อุ้ย
อย่าลงมาอย่าลงมา
อย่าลงมา
ก็ครูตรงนี้ก็ได้
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมพาขุดทางขึ้นนะ
ผมทำได้แล้วครับผมไม่ต้องแล้วครับ
โอเคครับผม
โอเคขึ้นมา ได้ยังครับ
ได้แล้วครับอ่าผมปักทอท่าครับผม
โอเคก็ขุด อ่ะเดี๋ยวผมขุด
ปืบเรียบร้อยไป
ทำไมไม่ลงมาไม่ได้หรอ
ปักตรงที่ขุดด้วยนะ
ปืบแล้วครับผม
อุ้ยเช้าแล้วครับคุณฟุก เช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอครับ
อ่าปิดคลิปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านพรุ่งนี้ตัดไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเคไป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 
อ่าครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด
โอ้ย
subscribe ครับผม
subscribe
ก็
โอ้โหเช้าแล้ว
เจอกัน part หน้าแล้วผมก็ part ต่อไปก็คือ part อะไรวะ part สองนะครับผมก็
สอง
อ้าวคุณฟุก
สนุกครับผม part แรกมาก็สนุกแล้วครับผมก็
โอ้คุณฟุกช้าจัง
bye bye เจอกันคลิปหน้าเปิดคลิปมาก็สนุกแล้วครับผมเออไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้า bye bye
สวีดัสครับผม
สวัสดีครับ
เออเราสร้างตั้ง
โอ้ยตอนปิดคลิปมีแบบ